It's beautiful life. 난 너의 곁에 있을게. It's beautiful life. 너의 뒤에 서 있을게. 음, Beautiful life.
อ้าวมองไม่เห็นอะไรเลย
นี่แหละเส้นทางที่ผมบอก
เส้นที่ไม่มีใครเดินตามเรามาเลยแม้แต่คนเดียว
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ชิราคาวาโกะหรือชิราคาวาโกะ เอ
แค่นี้นะ
ไปกินข้าว
มงมงหิมะ
หิมะฟาดหน้า
ตัวดูนี้ดิ
ดูแล้วก็ต้องชมเขาด้วย เก่งจังเลย
วันนี้เนี่ยหิมะกำลังตกเลยนะครับ ตอนที่เรามาถึงตอนนี้เนาะ
ใช
ตอนนี้ที่นี่ประมาณห้าโมงเย็นละ
่
ต้องรีบไปกินข้าวก่อน
คือคนอื่นเขากลับกันหมดแล้ว เพราะว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยพักกันมาถ่ายรูปแล้วก็จะกลับ แล้วรถบัสเที่ยวสุดท้ายที่เนี่ยจะห้าโมงเย็น เป็นช่วงที่เรามาถึงพอดี
ทำไมเราถึงช้าครับ
เรามีเส้นทางเป็นของตัวเอง
พี่เป้มีอะไรจะพูดหน่อยไหม
หิมะฟาดหน้า
ทริปนี้เราไม่ได้แบบจะไปกันหลายที่ เพราะว่าตั้งใจมาคือ หิมะให้ตกพอดี ชิราคาวาโกะ แล้วก็ ที่ไหนอีกนะ กันดั้ม เออ แต่กันดั้มก็ตัดไปเพราะว่าเขาปรับปรุง
แต่ เขาลือแล้ว
แล้ว เออ แต่เนี่ยสมใจมากหิมะฟาดหน้า ไม่ใช่ว่ามาแล้วจะโดนฟาดหน้าทุกคนนะ มันต้องจังหวะดีจริงๆ
ไหนข้าว ไหนข้าว
ไม่มีค่ะร้านข้าวไม่เจอ
นี่เลย นี่
อ้าวแบตหมดแล้ว ตัว แบตไฟไฟหมด
เออนะ
ไม่ไหวหนาว
อุ้ยมันจะเลี้ยวสวยจังเลยอ่ะดูดิ
เล่นเหมือนโน่อะโน่ก็อย่างนี้แหละ
เก่งส่งภาพนิ่งๆที่ที่เราไปที่หมู่บ้านนะ
สวย
ไปยังทันอยู่ใช่ไหม อุ๊ยขอโทษค่ะ ดีนะ
แต่ทำไมวันนี้เท้าเย็นจังอ่ะทั้งที่ใส่สองชั้นนะ
ถ้าอุ่นตีนเย็น
ของเขาเย็นอยู่เลยนะ
นี่ก็เย็น
เอาไม่อยู่เนี่ย เออเอาไม่อยู่
ถ้ายูเทิร์นแล้วใช่ละ
ทางทันว่าทางทัน มองก็ใช่
ถ้าถ้าเลี้ยวขวาตรงนี้ใช่นะ
次は
ที่เลี้ยวขวาเหรอ
飛騨下田口でございます。
เราคิดว่าเขามาทางนี้ก่อน
เพราะตรงนั้นก็พีเหมือนกัน พีตรงนั้นคืออะไร
นั่นไหนนี่เหรอ อันนี้ที่จอดรถ เนี่ยเพราะว่าตอนนี้ที่ออกมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วพอเลี้ยวเขาเลี้ยวที่บอกมันไม่
ます。鳴出より下田まで自由乗降の取り扱いをいたします。どうぞご利用ください。
นี่คืออะไร
鳴手発電所前、鳴手発電所前でございます。
หลงแล้วยังไม่สำนึก
นี่แหละเส้นทางของเรา
หลงแต่ bus station
แล้วมัน
แล้วลงไปนี่เป็นอะไรอ่ะ
หมู่บ้านเขาแหละ
บ้าน
ยังบ้านสันธาตบ้านจอมกิติอย่างเงี้ยเจม
ตัวพูดงั้นนะ
เดี๋ยวทางอย่างนี้คือมีรถใช่ไหมเนี่ย
มี
มี
บ้านเขาไม่ใช่บ้านป่าเมืองเถื่อนนะถามมีรถหรือเปล่า
ไม่ใช่ มันเป็นทางรถไม่ใช่ทางเดิน
เป็นเส้นทางการท่องเที่ยวที่ไม่มีใครมาจริงๆ
จากเดิมคือจะไปบ้านสามหลัง
หกหก
โฆษณากันไว้ดิบดีเลย นี่มาถึงไหนน่ะ
ว่าเมื่อคืนลืมชาร์จแบตเฉยเลย
おはようトキオこんにちはすみません I foreigner I don't speak Japanese but I love 青い空 When you say わかりました I say 日立トヨタ川崎ニテンドーキヤノンソニーホンダ I'm losing my way.
ตอนนี้อยู่ไหน
ชิราคาวาโกะ
ไม่ใช่ ดู
<laughs>
อยู่ที่ไหน
อยู่หมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขา วันนี้วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย
หกสิบ
หกสิบ แล้วก็รอรถกันอยู่ ตอนนี้หิมะเริ่มตกอีกแล้ว
ดูเส้นทางที่รอรถก่อน
อืม
ดูอีกฝั่งหนึ่ง ไม่มีใคร
<laughs>
คนหายไปหมด รถไม่วิ่ง
หิมะเริ่มตกแล้วด้วย คนก็ไม่มี รถก็ไม่มี จริงๆอยู่กันแค่นี้ <laughs> อืม
ดูรอบข้าง ไม่มีใคร
หิมะเริ่มตกอีกแล้ว
กลับยังไง
ก็เลย
อยู่นี่เลยไหม
ไม่เอา <laughs> หิวข้าว บันทึกไว้วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย เอ่อหกสิบ <laughs> หอมก่อน
หกสิบ โอเค
อืม
นั่นไง แต่ก็ถามเพื่อให้ชัวร์เนาะ
เออ
เดี๋ยว go to ชิราคาวาโกะ
Bus station bus station.
อ่า
เอางี้ตั้งเป้าก่อน เที่ยงครึ่งเราออกใช่ไหมหมายถึงกลับจากโซนนี้น่ะ
วิดีโอกันนะ
ใช่ พี่เจนจับกระเป๋า
นึกว่าวิดีโอไปตัวที่ตกใจหมดอ่ะ
ไป
อันนี้อ่านว่าอย่าง ไทยยังนะ ซะ
ฮะ
สวยมากตรงนี้ ความจริงก็สวยทุกที่แหละ ไม่รู้จะถ่ายตรงไหน สาระคือหิมะปะทะหน้าทุกวัน ถ้าคิดจะไปที่ไหนอีก <coughs> น่าจะเป็นสกีรีสอร์ทเนาะ
พี่เจมส์บอกว่าขอแบบสีสันของใบไม้แต่งตัวสบายๆบ้าง
งั้นเดี๋ยวปีหน้าเอาฤดูดอกไม้แดงๆก่อนก็ได้ แล้วก็ไปบนบนภูเขาที่มีหิมะ <laughs>
ตึก
ไอ้ พูดจาไม่ดีนะเนี่ย
ตึก
<laughs>
จะเล่นมุกซะหน่อย กินกาแฟไหม เห็นยัง
นิดนึงก็ต้องเอาใจเขาไป
ได้ร้านเต็มแล้วพี่เป้มองกล้อง นี่เป็นแพ็กเกจ
ถ่ายกันถ่ายกัน
หรือถ้าไม่เอา โอเค อะไรคุยกันหน่อยก่อนไหม
ไม่คุย
อ่ะ ผีเสื้อดิ ผีเสื้อ ผีเสื้อ
พอแล้วเดี๋ยวเขารู้ว่าใครทำ
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้จะลุกแล้วไม่ได้จะเอาหัว
กินไอติมตอนนี้อร่อยอย่างนี้นี่เอง
มันสุดๆจริงๆเลย
เหมือนไอติมบ้านเราไหม
อืม
ก็
กลืนยากกว่านิดนึง
ไม่ต่าง
มันเย็นกว่าบ้านเราเหรอ
ไม่ได้เย็นไอติมนะไอติมเย็นเท่ากัน แต่อากาศข้างนอกอ่ะ
I'm losing my way. Where should I go? Shinjuku so big. I need a Doraemon. You Japanglish. What can I do? Where should I go?
マクドナルド、グーグルトイレット、キットカット、ディズニーランド、タクシーがホテル、セブンイレブンミルク、バス、ビール、スターバックス。
แล้วแล้วเปียก
เข็ดไหม
ไม่เจ็บนุ่มมากเลยอ่ะ
กำลังเดินไป เที่ยวไปปะเออเออ เออบ้านเขาเรียกว่าบ้านหกหลังอ่ะเป็นกลุ่มบ้านที่เป็น
ใช่
museum มีไฮไลท์อยู่เต็มเลย ตอนนี้หิมะตกอีกแล้วเห็นไหม
หิมะตกหนักมากตั้งแต่มาชิรานี่ไม่มีวันไหนที่
อ่า
หิมะหยุดตกเลยนะครับ
นี่นี่ดูวิววิวข้างหลังวิวข้างหลังนี่ อ่าวิวสูงสูงนี่
อ่า
อ่ากำลังแบบงัดลงงัดลง ตรงนี้ อ่า
มันจะมีช่วงเวลาที่หิมะหยุดตกอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ แต่บอกตามตรงตอนนี้ชิราคาวาโกะคนเยอะมาก
อ่า
คนแน่นมาก เมื่อเทียบกับหมู่บ้านที่เราเพิ่งไปมาเมื่อกี้นี้เนี่ย
เออ
เทียบกันไม่ติดเลย
อ่าฮะ
แต่มีเจอน้ำศักดิ์สิทธิ์ว่ะ สวยสวยและที่สำคัญแบบ
อืมสวยมากสวยมาก
หิมะตกตลอดเวลาจริง
เนี่ยดูทางนี้ดิเป็นเขาแบบ
ตกจนหัวเปียกอ่ะ
เห็นไหม
อืม
อืม
สวยงามสวยงาม
เฮ้
อยากมาอีก แต่อยากมาแบบไม่มีหิมะบ้าง
ถ้าไม่มีหิมะเราไม่แน่ใจว่ามันจะจะเป็นแบบไหนอ่าเขาบอกมันจะแห้งแล้งนิดนึงอ่ะ
สวยหรือเปล่าใช่ไหมเออฮะ
อ่า
มาค่อนข้างลำบากนะครับ แต่ก็ไม่ได้ยากเกินไป สนุกดี
อืมอืมอืม
โอเค
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่